ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไป
เอ็กโคมันไม่เท่ากันวะ ขอใหม่ได้ไหม
ข้างซ้ายข้างขวาไม่เท่ากัน
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไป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 
สุดยอดเฉียบเอาของจริงกันนะเอาจริงๆกันนะ
จริง
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไปไปไป
เก้าอี้มีไว้สำหรับเด็กและคนชราเท่านั้น มาครับทุกคนฮะลุกขึ้นมาครับทุกคนครับ วัยรุ่นจ๋า Shinsaku จ๋า ไม่ขออะไรมากเลยฮะ ลุกขึ้นมาครับทุกคนฮะลุกขึ้นมา วัยรุ่นฮะ ลุกขึ้นมา
โอ้โห
ลุกขึ้นมามาสนุกสนานด้วยกันฮะ
ดูจากตรงหน้าเวทีน่าจะมีดวลกัน
Alright
ขอดูเอวหวานๆจากโต๊ะนี้หน่อยนะครับผม
เตรียมตัวนะวัยรุ่นเตรียมตัวนะฮะ
one two three go
เฮ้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  ยุ่งไปค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้โหไปดูหน้าเวทีดีกว่าโยกไปค่ะ
เย่เย่เย่
เอาเอวมาจ้าไว้มาจ้า
อย่ายอมกันอย่ายอมกันอย่ายอมกันลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ต้องอย่างนี้ฮะต้องอย่างนี้ฮะ
Right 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 let's go
เอาลุกขึ้นมาครับทุกคนฮะ มาสนุกสนานกันดีกว่านะครับผมอย่านั่งเหงากันเลยครับ
เย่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 
ลุกขึ้นมาสนุกกันนะครับผมอย่านั่งเหงากันเลยนะฮะ
มีคนโสดมีคนแน่นอกหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยเฮีย
เจนจ๋าแน่นอกหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
มาครับช่วยกันครับทุกคนฮะ
เย่
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารับครับผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะดูดิใครๆก็พูดว่าดูดิผู้ชายเราเปิดมั่งเสียได้โด
พ่อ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 
แค่จะขยับฉันก็ข้างเคียงถ้ากระทบใจก็รักเชื่อทำไมไรอะไรครับเพื่อโอ้พุ่งพุ่งเดี๋ยวแค่จะขยับฉันก็ข้างเคียงถ้ากระทบใจก็รักเชื่อทำไมไรอะไรอะไร
alright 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 alright
ขอดูเธอหน่อย
ช่วยกันครับทุกคน
ฉันเองก็เปิดละ
เปิดแล้วนะ
สาวๆจ๋า เอามา
เปิด
สาวๆจ๋า
ใจเธอหน่อย
ขอ
มาค่ะ
ฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดไหม
เปิด
แล้วเธอจะเปิดไหม
เปิดไหม
แล้วเธอจะเปิดไหมพร้อมกัน
จัดไป
มันแน่นอก ก็ยกออก
โยกไปค่ะ
เอาไว้นานไปดู
สนุกสนานกันครับทุกคนฮะ
มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างนี้มองยังไงก็ยิ่งจะชอบ
Let's go. Hey hey ช่วยช่วย
ช่วยเปิดที่หน่อย baby ถ้าไม่ฟังมาหัน เช็ดแล้วทิ้งเลย baby ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรี
เมื่อใดโดนจังหวะดีเฮ้ย1 2 3 4
ก็ถึงที่เฮ
จัดไป
เฮ้เฮ้เฮ้
ช่วยกันฮะช่วยกันฮะ เฮ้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  โยกกันไปยาวๆนะฮะโยกกันไปยาวๆร้องได้ช่วยกันจ้า สตรีที่รักสนุก
ชอบไปบุกตามผับตาม
ที่ไหนดีคะ
ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้า
ชอบเฮฮาไม่ได้บ้า
ผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ท่านอยู่ในใจประเดี๋ยวกลับไปกราบรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์
แล้วก็เต้นรัวๆแต่ไม่กลัวฟ้าดิน
เฮ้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 
เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้
เอางี้ดีกว่าครับทุกคนฮะ
เอายังไงเนี่ย
Shinsaku จ๋า ขอความร่วมมือสักนิดหนึ่งได้ไหมครับผม อยากเห็นสองมือชูขึ้นมาครับทุกคนฮะชูมือขึ้นมา มาครับทุกคนฮะชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมาสูงสูงชูมือขึ้นมา
ชูมือขึ้นมา
ชูมือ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  ชูมือขึ้นมาครับทุกคนช่วยกันฮะเอาเตรียมตัวจ้า
โอ้ย
สวัสดีครับผม พวกเรา Bare Knuckle ฮะจาก High Cow Entertainment ผมไม่ขออะไรมากเลยครับทุกท่าน
ขออะไรฮะ
ถ้าใครเห็นด้วยกับพวกเรา ชูมือขึ้นมาชูมือ
ชูมือชูมือชูมือ
อยากสวยอยากใสอยากเด่นแต่เรียนไม่เก่ง
ขอให้ยกมือขึ้น
อยากรวยอยากเท่อยากรอแต่ยังขอเงินพ่อ
ขอให้ยกมือขึ้น
เอาที่ใส่ฟันเหล็ก
ขอให้ยกมือขึ้น
แฟนไม่หล่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะขอให้รวยก็แล้วไป
Alright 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 จัดไป
มาครับขยับจังหวะกันดีกว่าครับทุกคนฮะ
ขออนุญาตเหยียบลำโพงนิดนึง
1 2 3 ช่วยกันเหนื่อยทั้งปีสนับสนุนเต็มที่ไทยดีคืนนี้
มีเมา
มีเมา
แต่ดื่มน้ำจันให้กับวันเบา
ให้ดื่มความเหงาอันตรธาน Let's go
ๆเฮ้ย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 
แสงสีเป็นพยานช่วยกัน
แล้วก็ดึงกันทั้งปีแล้วก็ดึงกันทั้งปีพวกเราคืนนี้ต้อง
โยกไปโยกไป
เละเฮ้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 โอ้ย
ตรงนี้ฮะ
โอ้โห
สุดยอดค่ะไปค่ะไปค่ะ
ด้านขวาอย่ายอมกัน
ไม่ต้องเขินไม่ ต้องอายนะครับวันนี้ใส่ให้สุดนะครับแล้วเราจะมีความสุขแน่นอนครับในค่ำคืนนี้ฮะ Let's go with the little bit
ให้สุดต้องลงให้มี
ช้าไปช้าไปไม่ได้นะพี่
Let's slow it down
Little more
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปช้าลงนิดนิด
แสนดีเพื่อนก็เชียร์จังเลยคนมาเกรงใจก็คงต้องกินตามเลยรักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ใครจะตกงาน
หรือว่าขึ้นบ้านใหม่
วันตรวจสงกรานต์
ข้างบ้านเชงเม้ง
ที่เล่นกันเราเป็น
เปิดแบ็คขวดใจ
ร่ำรวยเงินทองเลยก็มองฟ้าเก่งนั่งรถเมล์รถเป็นก็เมาอ้วกทุกรายไป
ชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง
ขึ้นแล้วก็ลงอ้าวขึ้นแล้วก็ลงช่วยกัน
ออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออก
ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกฮะ โยกไปโยกไป One two three ช่วยกัน
Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้มี
ช้าไปช้าไปไม่ได้นะพี่
Let's slow it down little more
Alright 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 alright
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปช้าลงนิดนิด
ทั้งปีเซ็งและทนเต็มที่
ใช่ดีคืนนี้ต้องมี
เบา
มี
และก็ดื่มน้ำจันทร์บนกวันเบาๆ
ให้ลืมความเหงาอันตรธาน
แล้วก็ผับไหนดีจุดที่มีดนตรีและก็ไฟ
Shinsaku ชงเจริญสิครับ
ดื่มกันทั้งปีเจอกันดื่มกันทั้งปี
โอเคโอเค let's go baby
ไอชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง
ขึ้นแล้วก็ลงอ่ะขึ้นแล้วก็ลงอ่ะ
ออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออก
เอาออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก yeah
เอาละครับวัยรุ่นไทยหัวใจสามชาติอยู่ไหนครับวัยรุ่นไทยหัวใจสามชาติเตรียมตัว โอ้โหโอ้โหเอาไปใส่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 ไปโอ้
แล้วพอจะเปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง สาวหมอลำสิพามวน
มีไหมครับสาวหมอรำอยู่ไหนฮะ
สาวก็เชิญชวนเอาจังไหน ออกมา
สาวหมอรำอยู่ไหนจ๊ะ
ที
เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน
ขยับกันหน่อย เฮ้ เฮ้ เฮ้
เฮ้
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
ไปค่ะ
ไผบ่หักกะสร้างหัวอย่าใส่ใจ
อย่าใส่ใจ
แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ ความสุขทางใจ คือเด้งใจหมอลำ
โยกไป
เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมบอกค่ะ
พร้อมไหมจ๊ะ
ขยับมา
ขยับขยับขยับกันมา
สิบห้า
พร้อมกันนะ
ยาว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 ชีวิตของเราแค่เศร้า
อีกทีนึงอีกทีนึง
ลุกลุกลุกมาให้มันมันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเป็นกันไงบ่สนหัว
โยกไปครับสนุกสนานกันครับทุกคนครับ
เวทีก็พอสั่งความวุ่นวาย
ชงเจริญ
ผู้สาวยุคใหม่
หัวใจมาโม ยาวไป
เอาไปต่อจ้ะแถมอีกสักหนึ่งเพลงนะฮะ
เอวมามา
เฮ้ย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 
ยังไง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลมมันแรงลมมันแรงระวังลมพัดระวังลมพัด let's go เอ้าลมพัด
ตึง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 
คน
คอแห้งอยู่ไหน
แก้วอยู่ไหนครับแก้วอยู่ไหนแก้วอยู่ไหน
Shinsaku
ชูแก้วขึ้นมาทุกคน
ขอดูแก้วในมือสูงๆได้ไหมครับขอบคุณฮะ
ชนแก้วกันหน่อยทุกคนมา หมดแก้ว
กินน้ำเปล่าเหรอฮะ
หมดแก้วนะฮะขอบคุณครับ
โอ้โหโอ้โห
กับยา
โอ้โหทางนี้ดีกว่าครับเอามาทางนี้ดีกว่านะฮะ มาทางนี้ดีกว่าครับ โกรธอะไรผมปะเนี่ย แม่โกรธอะไรผมปะเนี่ย เอาเยอะไปครับทุกคนฮะ เฮ้ย จะจบ เอาช่วยกันค่ะวัยรุ่นจ๋า Shinsaku ช่วยกัน
คอมันแห้งคอมันแห้งเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป
เฮ้
เสียใจ
อายุไปครับวัยรุ่นฮะ
ไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้ง สักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ
สุดยอดจ้ะ
อีกสักแก้วฉันจะ
ช่วยกันครับช่วยกันฮะ เอาไป ว่าไงว่าไง
แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
ขอต่อยกมาขอต่อยกเอ้ย
เอาช่วยกันครับทุกคนฮะมาค่ะ สาวๆจ๋ามาจ้ะ วัยรุ่นจ๋า พี่ๆจ๋า น้องๆจ๋า ขอ เฉียบ